สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมมารีวิวบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งบทพระราชนิพนธ์นี้มีชื่อว่า บทละครร้องพระเกียรติรถ โดยผมตัดมาส่วนหนึ่ง เพื่อนำมาให้ทุกท่านได้รับทราบกัน
บทขับลำเพลงปลาทองนี้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ให้ใช้บทกล่อมในพระราชพิธีสมโภชเดือนพระนอ แต่เมื่อพระนางเจ้าสุวัฒนาประสูติเป็นเจ้าฟ้าหญิงเวลาบ่าย เจ้าพระยารามราฆพเข้าไปกราบทูลว่า พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีประสูติแล้วเป็นเจ้าฟ้าหญิง ก็ทรงหลับพระเนตรแล้วรับสั่งด้วยพระสุรเสียงอันแผ่วเบาว่าก็ดีเหมือนกัน
ดังดวงมณีใส
จนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เวลากลางวัน เจ้าคุณพระประยูรวงศ์เชิญเสด็จสมเด็จเจ้าฟ้าพระราชธิดาเข้าไปถวาย รัชกาลที่หกทรงเอื้อมพระหัตถ์คล้ายๆจะทรงจับแล้วก็ชักกลับ จากนั้นเจ้าคุณพระประยูรวงศ์เชิญเจ้าฟ้าพระราชธิดากลับ พระองค์ก็ทรงแน่นิ่งอยู่ตลอดมา จนวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต
บทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว คงจะตราตรึงใจท่านผู้ฟังตลอดไป